สรุปข่าวบันเทิงประจำสัปดาห์นี้มาดูกันค่ะว่าข่าวไหนเด่น หนึ่ง ดาราติดโควิด สิบเก้า สำหรับสัปดาห์นี้ได้แก่โก๊ะตี๋ ณวัฒน์ แพนเค้ก ซึ่งเคสของสาวแพนเค้กติดยกบ้าน แปด คน ก่อนหน้านั้นไปเวิร์กช็อปโปรเจกต์ของหม่อมน้อย มีดาราหลายคนร่วมด้วยอาทิ แต้ว แอฟ บอย มาริโอ นิว ทั้งหมดตรวจแล้วไม่พบว่าติดเชื้อแต่ยังคงกักตัวดูอาการ อันดับสอง ก็เล่นเอาช็อกวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวสำหรับแป้งออนจิลาเซอร์ไพรส์ประกาศข่าวดีท้องสามเดือนกับนักธุรกิจชาวต่างชาติ ถูกขอแต่งงานในวันเกิดที่ผ่านมา อันดับสาม เป๊กนิว ประกาศปิดกิจการคาเฟ่และร้านอาหารกลางทุ่งนาที่เชียงใหม่ เซ่นพิษโควิด สี่ เป็ดเชิญยิ้ม สูญเสียคุณแม่วิจิตรโพวิจิตรวัย แปดสิบเก้า ปี หลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณพ่อวัย เก้าสิบสาม ติดเชื้อเช่นกัน ขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่ ไอ ซี ยู ซึ่งทั้งคู่ติดมาจากแม่บ้าน ห้า เชอรีน ณจารีน น้องสาวนิชคุณ เซอร์ไพรส์โชว์แหวนเพชรประกาศข่าวดี แต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการมาได้สักพักใหญ่แล้ว หก ทัวร์ลงยับพิมถาเน็ตไอดอลติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไทม์ไลน์จากกทมกลับเชียงใหม่ไม่กักตัว คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อเตรียมดำเนินคดีเอาผิด ด้านแบงค์นิธิยอมรับไปเชียงใหม่ด้วยกันเพื่อคุยธุรกิจ ซึ่งขณะนี้ยังกักตัวอยู่ระหว่างรอผล และลำดับเจ็ดเล่นเอางงกันไปทีเดียวสำหรับศิลปินสุดติสท์เดอะทอย ทำเอาแฟนคลับอึ้งไปพบแพทย์ด้วยอาการเจ็บหน้าอกเจอปิกกีตาร์อยู่ในหลอดอาหาร และนี่ก็คือสรุปข่าวบันเทิงไทยในรอบสัปดาห์นี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ